สวัสดีค่ะ หนูชื่อว่าเอมม่า ซึ่งวันนี้คุณก็อยู่กับ เดอะซีรีส์ไอเดนตี้วี เหมือนเดิมนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็อยู่กับดิฉันเหมือนเดิม ช่องเกมนรกแตกนะคะ <coughs> ดิฉันเนี่ยวันนี้วันนี้ฉันจะไปหาเก็บผักนะคะ แต่แต่ไม่รู้ไปเก็บผักที่ไหน ก็ต้องดูในแมปเอา ก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ ช่วงนี้ ช่วงนี้นี่ฉันเหนื่อยมากเลยค่ะ มีมีแต่คนไล่หัวไล่หวด ก็บอกอยู่ว่าจะคืนนี้คืนนี้ โอ้โห ปวดหัวด้วยค่ะ <coughs> ลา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 ไอ้ตั้งแต่เข้ามาในเกมแล้วค่ะ ซึ่งอยากจะช้านิดหน่อย นี่คือท่าใหม่ของฉันค่ะ นี่ ซึ่งฉันก็ไม่แน่ใจนะคะว่าตัวฆาตกรคือตัวอะไร <coughs> เดี๋ยวฉันแน่ใจว่ามันต้องมาไล่ฉันก่อนแน่เลยค่ะ เพราะฉันเป็นจังซี่มันต้องถอนค่ะ แต่ฉันก็ไม่แน่ใจนะคะ เราก็ต้องไล่ถอนไปเรื่อยๆ ตามสัญชาตญาณของคนแทะไม้ ฉันไม่ได้เป็นปลวกนะคะ ซึ่งไอ้บาเรียรอบตัวฉันเนี่ยมันคือพลังงานแห่งคุณพ่อรักลูกค่ะ ใครเคยเห็นพลังงานนี้ก็บอกดิฉันมาด้วยนะ ไว้ ไว้ ฮันเตอร์มา จังหวะนี้เขาต้องเห็นฉันไหมนะ จังหวะนี้เขาต้องเห็นแล้วค่ะ อย่าทำร้ายดิฉันนะคะ ดิฉันไม่ได้ทำร้ายคุณ คุณก็อย่าทำร้ายดิฉัน เพราะดิฉันเป็นคนดีค่ะ อุ๊ยฉันไม่อยากใช้บาเรียเปลืองค่ะ แล้วแต่คนคนนั้นไปไหน เขาไม่เห็นดิฉันค่ะ ฉันต้องยืนเฉยสินะ <coughs> ตอนนี้เจ้าหนี้ของฉันกำลังตามตัวฉันอยู่ ตอนนี้เสียงหัวใจเต้น ถ้ามีเสียงเดี๋ยวผมขออภัยนะท่านผู้ชม รู้สึกเจ็บคอมากเลยพากย์เสียงตัวผู้หญิง โอเคเราก็จะกลับมาถอนเหมือนเดิม อ่ะกิ๊กกิ๊กกิ๊ก อืมอร่อยอร่อยหมานี่อร่อยจังรีบวิ่งค่ะ จังหวะนี้รีบวิ่งก่อนที่มันจะย้อนกลับมา เฮ้ยเปลี่ยนมากเลย ว่าแต่ทำไมท่าทางฉันเยอะกว่าชาวบ้านชาวช่องวะ หาเก้าอี้แป๊บใกล้เสร็จเครื่องนี้แล้วเนี่ย ตั้งไงทุกคนนั่นมันเก้าอี้นั่นน่ะโอ้ นักสำรวจเขากำลังจุกอยู่ นายเพื่อนฉันจะฉันจะคอยถอนไม้ให้ แต่ที่ฉันเรียกว่าเขานักสำรวจเนี่ยเพราะเขาเป็นอาชีพนักสำรวจ ว่าจะเพิ่งใช้เกาะเปื้อน ไปหาถอนเก้าอี้ต่อดีกว่า บอกเลยว่าเทคนิคของดิฉันเนี่ยต้องใช้บ่อยๆนะคะ เพราะไม่งั้นคุณจะแพ้แน่นอน เพราะ hunter เนี่ยมันชอบตีเก่ง ฝีมือ hunter ตัวนี้เก่งเกินทุกคน ถ้าดิฉันไม่รู้เนี่ยว่ามันเอาความเก่งมาจากไหน โอ้ไม่นะ เราจะไม่ได้นั่งนั่งตูดเก้าอี้แน่นอน ฉันจะถอนเก้าอี้ให้คุณ จังหวะนี้ก็ต้องถอนเก้าอี้ตาม ตามมารยาน จังหวะนี้คุณจะทำอะไรอ่ะ จับเขานั่งเก้าอี้นะคุณ ฉันไม่ให้คุณจับเขานั่งเก้าอี้หรอก ช่วยผมด้วยครับคุณเอมม่าคุณรู้จักฉันด้วยเหรอ จำผมไม่ได้เหรอคุณ จำได้ค่ะ เอาบาเบียเพื่อความปลอดภัย เวลามันตีจะได้ไม่เป็นไร ว้าย นี่ไง อย่าไล่ฉันนะ คุณคนใจร้าย เฮ้ยฉันกลัว คุณอยู่นิ่งๆสิคะเดี๋ยวเขาจะได้ยินหรอกเขามีหูทิพย์ หูทิพย์หรือตาทิพย์ก็ไม่แน่ใจ มันจะมันทั้งได้ยินทั้งได้เห็น งงปะล่ะคะ ตอนนี้เราก็ต้องมาถอนเก้าอี้ ซึ่งก็ถามว่านิสัยส่วนตัวฉันเป็นยังไงเหรอ ฉันนี่จะร่าเริงตลอดเวลาค่ะแต่ตอนนี้ฉันไม่ร่าเริงแล้วค่ะ เพราะเจอคนตามล่า จังหวะนี้วายหัวใจมันเต้นตุกตักตุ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 กตักตุกตุกตุก แล้วว่าแต่มันมาถึงไหน มันมาตรงไหน จังหวะนี้นะคะดิฉันก็โอ้ยมันเปิดหูค่ะดิฉันจะค่อยๆย่อไป ค่อยๆย่อไปค่ะ จังหวะนี้ก็ต้องสับตีนแตกนะคะ เราอย่าให้เก้าอี้แถวนี้เหลือนะคะ เราต้องถอนให้หมดค่ะอย่าให้เหลือ เพราะว่ามันจะมันจะมันจะไม่สมกับหน้าที่ของเรา มันไม่สมกับหน้าที่ของเรา ทำไมเขาไม่เปิดหูตลอดเวลาเลยงงมาก งงปะล่ะคะ ถอนเก้าอี้จังซี่มันต้องถอน ตามสเต็ปของฉันคะ เราก็ไปหาถอนต่อ ไว้ หัวใจมันเต้นตึกตักตึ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 กตักตึก ฉันจะวิ่งเข้าบ้านใหญ่ก่อน เสียวค่ะ ดิฉันเสียว hunter จังหวะจังหวะนี้เราก็จะไปว้าย ดิฉันเสียว ว้ายโอ้ย ดิฉันนี่ไม่ไว้ใจเลยค่ะ ต้องค่อยๆย่องไปตลอด แต่เลิกเถอะค่ะ ก็จะมาถอนเก้าอี้ตรงนี้ก่อน แล้วว่าแต่เขามาทางนี้เหรอ แล้วเขาอยู่ตรงไหนอะ ฉันจะถอนให้เสร็จนะคะ แล้วก็ข้ามหน้าต่างโอ๊ยช่วยด้วยค่ะ ผู้ชายคนนี้ทำร้ายร่างกายฉัน แต่ไม่เป็นไรค่ะ ดิฉันไม่กลัว เราต้องไม่กลัว คุณชื่อว่าอะไรเหรอคะ จังหวะนี้ดิฉันรู้สึกเจ็บตัว รู้สึกว่ามันตามกูด้วยนะ ไม่ตามนะ เอ่อคุณผู้หญิงคนนั้นคะ คุณชื่อว่าอะไรคะ ชื่อว่าทรงกฎจ้ะ อืม คุณพี่คะช่วยหนูหน่อยค่ะ ได้จ้ะ ขอบคุณค่ะ แล้วแต่คุณพี่ทำอาชีพอะไรเหรอคะ อ๋อ อาชีพ อาชีพทหารจ้ะ ว้ายทำอาชีพทหารเหรอน่าจะเหน็ดเหนื่อยน่าดู ใช่เดี๋ยวเหน็ดเหนื่อยมาก โอ้ไม่นะ มีคนจุดเครื่องแล้วสินะ ทำไมมันมีเรื่องอะไรซ่อมเก้าอี้ฉันก็ถอนไปแล้วนี่นะ ถอนทิ้ง ฉันไม่ถอนหรอก เดี๋ยวถอนนิดหน่อยก็พอ จะได้ปลอดภัย นี่คือท่าทางใหม่ของฉันนี่ แต่ฉันไม่รู้ทำไมต้องขำด้วยนะ เราจะได้ออกไปจากที่นี่แล้ว เราจะได้ออกจากที่นี่แล้ว จะได้ไม่ต้องทรมานอยู่ในนี้ต่อไป เราจะถอนเก้าอี้ตามปกติตามสไตล์ของเอ็มมา เยี่ยมมากเลยเพื่อน ฉันจะไปถอนเก้าอี้ให้หมด หมอออกไปแล้ว ว่าแต่เก้าอี้ตรงนี้อ่าถอนไปหมดแล้ว อ่า <laughs> ฉันขำจริงๆอ่ะ <laughs> โอ้โหอ่ะ ของหล่น ว่าแต่ พ่อหนุ่ม อย่าทำร้ายฉันเออนั่นแหละ นั่นแหละ ยิงใส่มัน เย่เย่เบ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 ว้ายตาเดียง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 เดียงจะไว้ใจได้กา ตาดาดาจะไว้ใจได้เก่ง <laughs> ตีฉันไม่โดนว้าย ช่วงส่องกรรม ตอนนี้นายนักสำรวจคนที่เรายังไม่รู้จัก กำลังหาทางออกไปจากที่นี่ ซึ่งตอนนี้เขาโดนอีกาจู่โจมจากใต้ฟ้า เรียกง่ายว่ามันคือช่วงที่เราจะดูเพื่อนนั่นแหละ แต่เราจะเรียกว่าช่วงส่องกรรม ซึ่งตอนนี้นายนักสำรวจก็กำลังจะย้อนกลับไปที่ประตูเก่า แต่เขาจะรอดไปได้หรือไม่ ก็ไม่รู้ รู้ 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 เขาพยายามอ้อม อ้อม แต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาทำอะไร ซึ่งตอนนี้มาดูกรรมของเขากัน ว่าจะตามสนองไหม จังหวะนี้นาย นายโยกเยกหรือ นายโยกเยกแต่ไม่แน่ใจที่ผมเรียกไปนั้นเพราะว่าเขาอาจจะชื่อนี้ก็ได้ จังหวะนี้นายนายนักสำรวจกำลังหนีสุดชีวิต จากนาย จากนายผีเปรตสูงอย่างกับเปรต มาลุ้นกันว่าเขาจะรอดไปได้หรือไม่ อย่างน้อยเขาเก็บสักหน่อยเถอะ ตันหน้ามัน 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 จังหวะนี้ผมรุ้นมากเลย ด้วยความควายของเขาเลยเลยออกมาให้มันโดนตี ตีไหมล่ะ โดนตีไหม สรุปว่าเขาล้ม มาลุ้นกันว่าเขาจะรอดได้หรือไม่ จังหวะนี้เขาโดนจับดิ้น ด้วยความที่เอมม่าไปของเก้าอี้แล้ว เขาก็เลยไม่สามารถจับนั่งได้ แต่ก็ยังมีเก้าอี้เหลืออยู่ เขาจับนั่ง แล้วนักสำรวจก็บินขึ้นฟ้า จบช่วงของเรา ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ขอจากลากันไปก่อน สวัสดีครับ